หนึ่ง
เฮ้อและแล้วเราก็ติดมือถือนะครับทุกท่าน
สอง
<laughs> มามาต่อกันกับ พับ จีนะวันนี้เปลี่ยนเป็นพับ
เห็นโดดมาสองตัว
จี บ้างนะครับ
ไม่ไหวบอกไหวได้ปืนใหม่
ไอ้เหี้ย
วันนี้เราสุ่มด้วยมืออาชีพนะครับ
<laughs> ทันไหมเอ่ย
เรามากับมืออาชีพนะครับ
มันลงไหนอะ
เรารีบเก็บของป้องกันตัวนะ
ไม่เห็นผม
แล้ววิ่งตามเข้าไปก็น่าจะชนะได้นะครับ
เราต้องพูดกันพี่เราต้องหาเรื่องคุยไม่นั้นทาง
หลับแน่
<laughs>
<laughs>
เราต้องหาเรื่องคุยพี่เราต้องหาเรื่องคุย
ดึกแล้วนะครับตอนเนี้ยเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งแล้วมั้ง
ไอ
ยิงผู้แฟร์ไปหนึ่งลูกหายนะกำลังจะมาอ่านั่นไง
นี่อ่ะ
มาแล้วครับ เจอแล้ว ในบ้านนะ
ใครเก็บกูยิงไอ้เหี้ยพวกไหน
หลบไปทางไหนวะ เข้าไปเลยดีกว่าครับ เข้าไปเลย นี่
พี่เรา
นี่นี่นี่เรียบร้อยครับ
มาลุมกัน
เฮ้ย เราได้ปืนเก็บเสียงมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
ยิงให้ไส้แตกเลยพวกที่ใครใครเก็บเนี่ย
เรียบร้อยครับ มีศัตรูครับ มีศัตรูครับ
เดี๋ยวจะละ
อยู่ทางไหนเนาะ เฮ้ย
อยู่ไกลเกิน
วิ่งเข้ามาต่อหน้าต่อตาเลยครับ
มีตีนมามีตีนมามีตีนมาตีนมา
ตะขบผมนะ
นี่ ออกไปเลย นี่ ร้อยครับ เรียบร้อย หลบก่อนครับ อุ้ย มีอีกนะครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่เฉยนะครับ ระวังนะระวังนะ
นี่ดูครับ ดูการทำงานแบบเป็นทีมนะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่ครับ โอ้โห
จุดเดียวเลย
นานๆจะได้เจออารมณ์แบบนี้สักที
บอดนะ
บอด
หนึ่งนะ ทุกทีนี่วิ่ง
ปาตะโขบไปทางปาตะโขบ ขบหรือตะขบ
เปิดไมค์บอกก่อนครับ เรามีคูณแปดนะ
สรุป พี่ ไหน
เดี๋ยวเราคูณแปดไปให้เพื่อนก่อนนะครับ เนี่ยหลังจากผมไปเล่นฟรีไฟมานะ
ข้างหน้ามีเกาะสองนะใครไม่ได้
ผมก็สามารถวิ่งจ้ำอ้าวได้แล้วนะครับ โอ้ทุกทีที่แบบค่อยๆคานไปอ่ะ
คูณแปดนี่ฮาเลยนะ
มีครับคูณแปดอยู่ที่เรานะ
บวะบวะบวะเข้าหัว
คือเรามีแต่ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับ
แอร์ดรอป
ไอ้เหี้ย
เรา
ตรงไหนอะ
ให้มืออาชีพดีกว่านะ
ใครไม่ได้เกาะสามครับมาเกาะสาม
พบเลยพบนะ
เอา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 
ทางคูณสามคูณสามคูณสอง
เอาเอา
<laughs> ได้แปดมาแล้วตายไอ้สัตว์
อืม
นะครับ
กระทะกระทะครับกระทะ
ตั้งในห้องนะครับพี่
นี่
นะ
ค่อยๆเลยใช่ไหม เออไม่ให้ผมค้างระเบิดเลยนะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
สิบสามตัวเองอ่ะ
เนี่ยครับมืออาชีพเขาจะไม่บุ่มบามนะ เขาจะค่อยๆลัดเลาะไปนะครับ
ฮัลโหล
นี่
ไปอยู่ที่ไหนมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อื้อหือรอไว้นาน
บ้านไหนอ่ะ
บ้านข้างหน้าเลยครับเรา
บ้านเมื่อกี้อะบ้านสมุก
เนี่ยเหรอ
อืม
บ้านโนบ้านโนบ้านโนบ้านหลังคาแดง
โอ้โห ยิงไปถึงนู่นเลยนะครับ
นะนัดเดียวตายเลยเมื่อกี้
โอ้ย ตายเลยอ่ะ
ตายเลยครับนัดเดียวตายเลย
ไอ้เหี้ย airdrop อยู่ข้างหน้าชิบหายแล้ววงอยู่ที่เราโอ้โหหล่อเลยเนินนี้ โดนมาโดน
รอดักยิงดีกว่า
พี่พี่พี่มีรถมีรถมี
อย่าไปเอาเลย
อืม
รถพี่มีรถ มันขึ้นบ้านเหินพี่มันขึ้นบ้านเหินมันขึ้นบ้านเหิน
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันเลี้ยวกลับมาเอามันเลี้ยวกลับมาเอามันเลี้ยวกลับมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวมา มันมานี่มันมานี่ ไป
เรายังไม่เห็นรถเลยนะครับ <laughs> เขาใส่กันแล้วอ่ะ ดูดิ
เออกี่ครั้ง
มันไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้ครั้งกระตุกกระตุกกระตุก นี่กระตุกที่หาย
มันไปไหนพี่ขอพี่กันหน่อย
มันไปแล้วไปแล้วอยู่ข้างหลัง มันลงมันลง
ตอนนี้เราเปิดเผยตำแหน่งตัวเองไปแล้วนะ
มันมันเข้าไปทำอะไรขอบเส้นพอดีอ๋อตรงวงพอดี มันได้เปรียบอะเนี่ย โอ้ยมันได้เปรียบอะ
เนี่ยเรา เรายิงไม่เป็นนะครับสไนเนี่ย นี่โอ้ยโอ้ยอืม
เอาเฮ้ย
ชิบหาย
โดนแล้วครับโดนแล้ว
อืมเห็น
คือหญ้านี่มันแทนที่มันจะบังศัตรูแล้วมันต้องบังเราเองนะครับ
มันวิ่งมาแล้ว
คือเรายิงไม่ได้อะ <laughs> มันบังหญ้ามองไม่เห็นนะ
น้องระวังน้อง
ตัวไอ้โดนล่อ
อยู่ในโกดัง
อุ้ยเพื่อนเราโดนแล้วครับ เพื่อนเราโดนแล้ว
เจ็บพี่เจ็บมากเลยสัตว์จัดจัดมาจัดมาจัดมา
เฮ้ยเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ อือหือเราจะยิงยังไงเนี่ย
โอ้โห
เขายิงทะลุหญ้ากันยังไงนะครับ
มันน่าจะเห็นตอนที่พี่มาหาน้องอะ
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ตรงนั้นแหละพี่ตัวนั้นแหละเอาเอาคืนนั่นหน่อย
อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ มันวิ่ง มันวิ่ง
สวยพี่จังหวะนี้จัดเลย
โอ้โห ไม่โดนสักนัดครับ
พี่ขอบวงขอบวงซ้ายพี่ขอบวง
อุ้ย อุ้ยอื ม ทำไมฝั่งนู้นเขาแม่นจังเลย
ไอ้เชี่ยอย่าโลกอีกโอ้ มาละนั่นตรงนั้นครับ สองสองตัว สองสามตัว
ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายเลย <laughs>
เหลือหนึ่งต่อสองนะครับ
เป็นลูกก่อนก็ได้ อุ้ยเหลือสองตัว มากินไก่แน่เลย มีไอ้บ้านนั้นแหละสองตัว ตรงฝั่งยาร์ดนะ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยสวยละ
ปืนลั่นครับปืนลั่นครับ
ชิบหายชิบหาย
อยู่ตรงนี้ก็ได้ เราแชร์กัน
เปิดเผยตำแหน่งตัวเองซะแล้วนะครับ
พี่ลองกดดวงตาที่กดดวงตาข้างหน้าข้างหน้าพี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ข้างหน้าแล้วนะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวรอมันเข้ามาใกล้ๆก็ได้ มันไม่เห็น ตรงหิน
เลขตัวล่ะ พี่ลองกดดวงตา
เนี่ยฮะ
เอามันคนละตี้กันคนละตี้กัน
เอาคนละที่นะไอ้ยที่เดียวกันนี่สองตัวเลยนะผมเห็นนะ ใจเย็นนะ มันเล่นข้างบน
โอ้โหดูครับ อือหือ อือหือ อือหือ
ไอ้เหี้ยกระตุก
<laughs> โอ้
อะไรวะเนี่ย
อดครับ อด <laughs> นึกว่าจะได้แล้วนะเมื่อกี้ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ